ไปดูวิธีปลูกหอมได้เด้อ นุชลงหายไว้แล้วนี่ ดูหอมค่ะ แตกกองามงามสวยสวยค่ะทุกคนดูสิ เต็มเลยค่ะทากเยอะมากค่ะ ตื่นเช้าไม่เห็นทากกำลังกินใบกะเพรา ใบกะเพราปลูกไป6กอ7กอทากกินหมดไป4กอค่ะ รากเห็นไหมคะ รากแข็งแรงนะคะ รากเขาเต็มเลยค่ะ กระบะนี่นุชปลูก4ต้นเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Isansweden นะคะ <coughs> เสียงแหบ ยินดีต้อนรับสู่ Isansweden นะคะ ทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปปลูกถั่วพุ่มนะคะ อากาศตอนกลางวันนะคะ อากาศตอนกลางวันก็ประมาณนะคะ11 องศานะคะ ถึง 17 องศานะคะ ช่วงนี้นะคะ 11 ถึง 17 องศานะคะ แล้วตอนกลางคืนนะคะ ต่ำสุดก็คือ 5 องศานะคะ แต่ว่าพริกเรารอดนะคะ พริกเราที่ลงไปก็รอดนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ <coughs> แล้วเราได้ลงถั่วพุ่มนะคะ บางส่วนไปเมื่อวานนะคะ เพื่อที่จะทดลองว่าเขาจะน็อกหรือจะช็อกหรือเปล่านะคะ เพราะว่า เราลองลงแบบไม่คลุมผ้านะคะ จะพาทุกคนไปดูนะคะ ถั่วพุ่มสดชื่นนะคะ สวยแล้วก็ไม่มีอาการน็อกหรือช็อกอะไรเลยนะคะ อากาศเมื่อคืนอยู่ที่ 6 องศาแล้วก็ 5 องศานะคะ ต่ำสุด 5 องศา แล้วคืนนี้นะคะ คืนนี้ก็จะอยู่ต่ำสุดที่ 5 องศาเหมือนกันนะคะ จะเป็น 5-6 องศาอย่างนี้นะคะ เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะ ก็เลยว่าอากาศตอนนี้อุณหภูมิคงที่อยู่นะคะ ไม่แปรปรวนมากนะคะ เช็คอากาศอาทิตย์หน้าก็จะอยู่ประมาณช่วงกลางคืน 5 ถึง 5-6 องศาต่ำสุดนะคะ นอกนั้นก็จะประมาณ 9 องศา 10 องศานะคะ ท่านี้เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะทยอยปลูกผักแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยจะเอาถั่วพุ่มไปปลูกนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปปลูกถั่วพุ่มด้วยกันเลยนะจ๊ะ เป็นถั่วพุ่มของเรานะคะ ทุกคนเนี่ย นี่ค่ะ แต่เราจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปลงเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวไปปลูกถั่วพุ่มด้วยกันเลยค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah.
Yeah, I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey.
ตื่นแต่เช้านะคะ มาดูแปลงผักมาเดินส่องแปลงผัก ทากกินกะเพราหมดไปตั้ง4 กอ โอ้ย เดี๋ยวจะต้องจับทากไปทิ้งค่ะก็ไม่ได้เอาเกลือมาโรยหรือว่าไม่ได้เอาอะไรมาทำให้มันตายอะค่ะ ก็จะพยายามตื่นลุกขึ้นมาดูตอนเช้าแล้วเก็บมันไปทิ้งในป่านะคะเดี๋ยวเราจะเก็บหอยทากนะคะ ไปทิ้งในป่าข้างทะเลค่ะ เดี๋ยวได้ปั่นจักรยานเอาไปทิ้งเนาะหอยทากมากินผักหมดเลย ถ้าไม่ได้คลุมผ้านะมันกินจริงๆนะ คลุมผ้ามันก็มุดเข้าไปกินใต้ผ้าคือกันค่ะทุกคน ปลูกผักนี่กว่าจะได้กินผักเนอะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะ ที่บ้านนุชน่ะทำรั้วไว้สูง เก้งก็กวางมันก็กระโดดขึ้นมากิน มีทั้งหมูป่ามาลากถังขยะ <laughs> ไหนจะเก้งไหนจะกวางไหนจะหมูป่าไหนจะกระต่ายอีกทุกคนเอ้ยกว่าจะได้กินผักไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะกว่าจะเพาะในบ้านกว่าจะได้เอาออกมาปลูกต้องรออากาศนู่นนี่นั่นพอเอาออกมาแล้วทากก็มากินกระต่ายก็มุดรั่วเขามากินโอ้ย จริงๆเลย ต้องมีใจรักต้องขยันต้องคอยสอดส่องดูแลค่ะ ไม่งั้นไม่ได้กินดอกผักค่ะทุกคน นะคะ ดูทากเยอะมากค่ะ ตื่นเช้าไม่เห็นทากกำลังกินใบกะเพรา ใบกะเพราปลูกไป6 กอ7 กอทากกินหมดไป4 กอค่ะ เหลืออยู่ไม่กี่อันเลยเหลือแต่ก้านให้นะ โอ้ยมันน่าโมโหเนาะ ก็จับไปทิ้งนะ จับไปทิ้งเดี๋ยวก็กลับมาใหม่อีก อันนี้จะจับไปทิ้งไกลๆหน่อยนะวันนี้ ดูว่าได้จนจะเป็นกิโลทากเห็นไหมคะ เก็บตอนเช้า ตื่นตอนเช้ามาเก็บทาก อยู่เมืองนอกปลูกผักนะ ไหนจะมีศัตรูพืช มีแมลง มีบุ้ง มีเพลี้ย มีกวาง มีเก้ง มาเหยียบแปลง กระโดดข้ามรั้วมากินผัก ไหนจะกระต่ายก็มี กระต่ายนี่ไม่รอดค่ะ เพราะว่ากระต่ายมัน มุดรั้วมาได้ ไหนจะมามีทากอีกโหกว่าจะได้กินผักนะคะ ทุกคนไม่ง่ายเลยอยู่เมืองนอกอะ่ะ กว่าจะได้กินผักนี่สู้รบปรบมือกับพวก ดูว่านี่ เต็มไปหมดนี่ นี่อีกนี่ นี่กำลังกระดืดกระดืดกระดืดเฮ้ยเต็มไปหมดเห็นไหมทุกคน นี่ น่าเกลียดเนาะน่าเกลียด เอาไม้จับเองค่ะไม่กล้าเอามือจับดอก นี่ค่ะ จับทากมาปล่อย สนามไอ้ป่าอยู่ในป่าใกล้ทะเลด้วยทุกคน ปั่นจักรยานมา เช้าๆดูบรรยากาศดีๆนะคะ เนี่ย เมื่อคืนฝนตกค่ะดูว่าบรรยากาศดีๆสดชื่น จับทากมาปล่อยกันนี่แหละ นี่แหละเดี๋ยวให้มันหากินในนี่แหละค่ะนะ เป็นกองอยู่ เดี๋ยวให้มันหากินในป่านี่เนาะ เอาทากมาปล่อยแล้วกลับบ้าน นี่ก็เป็นแปลงที่นุชลง <coughs> ถั่วพุ่มไว้เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะคะ เขารอดตายสดชื่นนะคะ เขาไม่ช็อกไม่น็อกนะ ยังอยู่ดีมีสุขนะคะ ยังเขียวสวยอยู่นะคะ นี่คือต้นถั่วพุ่มนะคะ นี่ เราก็ได้เอามาลองลงนะคะ เมื่อวานครึ่งแปลงเนาะ นี่ค่ะ ที่เราลองลงไว้นะคะ จะพาทุกคนมาดูดินนะคะ ที่ทุกคนเห็นดำๆเนี่ย ดำๆอย่างเงี้ย อันนี้คือขี้วัวนะคะ ไม่ใช่ดินนะคะ ขี้วัวที่นุชผสมดินไว้เนาะ ดินตรงเนี้ยเขาเป็นดินทรายนะคะ ดินทราย ดินทรายแบบดินทรายล้วนเลยอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน มีแต่ดินทรายทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงเนี้ย ที่เห็นเป็นดำๆเนี่ย คือนุชผสมขี้วัวไว้แล้ว2กระสอบนะคะ เพราะว่าดินทรายอะมันจะปลูกอะไรก็ยาก ปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะ ทีเนี้ย นุชได้ศึกษามานะคะ ศึกษาว่าอะไรที่จะทำให้ดินทรายอ่ะดี และอะไรที่จะทำให้ ดินดีในปีต่อไปนะคะ ก็คือการปลูกพืชตระกูลถั่วนะคะ พืชตระกูลถั่วจะทำให้ ดินน่ะมีความ มีอาหารเพิ่มขึ้น และทำให้ปีต่อๆไปอ่ะ เราสามารถปลูกผักได้สวยนะคะ ถ้าใครมีดินทรายแล้วก็คิดว่าปลูกอะไรไม่ได้ ก็ให้ลงพืชตระกูลถั่วไปเลยนะคะ ถั่วพุ่ม ถั่วอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นถั่ว มันจะปรับสภาพดิน ให้ดินมีสารอาหารเยอะ แล้วก็ให้ดินมีความแน่นขึ้นนะคะ เพราะว่าดินทรายอ่ะ ดินทรายเขามีความ เขาไม่อมน้ำนะคะ ถ้าเรารดน้ำไปปุ๊บมันจะไหลลงไปเลย จะทำให้ <coughs> พืชผัก ไม่ได้สารอาหารเพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปรุงดินก่อนด้วยการหาขี้วัวหรือว่าเศษอาหารเศษผักในครัวเรือนนะคะ มาหมักไว้ในดินทรายก่อนนะคะ ถึงจะปลูกพืชได้และจะทำให้ดินดีไปเรื่อยๆทุกๆปีนะคะ เห็นไหมเนี่ยมีแต่ดินทรายทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ดินทรายเหมือนที่เราเอามา ก่อทรายสงกรานต์เลยอะทุกคนเห็นไหม เนี่ยค่ะ โอเค นี่ก็จะพาทุกคนมาดูนะ ถั่ว ที่ปลูกไว้เมื่อวานนะคะ เขาก็ยังสวยดีเห็นไหมนั่นน่ะ สดชื่นตั้งงามดี แล้ว เนี่ยค่ะ เศษใบม่งเศษใบไม้นะคะ เก็บเข้ามามักไว้ในดินนะคะ ที่มันตก เศษใบไม้ที่มันตกนั่นน่ะ เก็บมามักดินไว้นะคะ ทุกคน ดินมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกถั่วกันเลยค่ะ รากเห็นไหมคะ รากแข็งแรงนะคะ รากเขา เต็มเลยค่ะ กระบะนี่นุชปลูก4ต้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะแยกเขาปลูกเป็นต้นนะคะ โอเค ตอนนี้นุชก็ได้ปลูกถั่วพุ่มนะคะ เต็มแปลงแล้วนะคะ นี่ก็ ปลูกถั่วพุ่มเพื่อปรับสภาพนาดินนะคะ เพื่อที่จะให้ดินดี ปรุงดินไปเรื่อยๆนะคะ ปีหน้าดินเราจะได้ดีขึ้นนะคะ ดินตรงนี้นะคะ มันเป็นดินทรายนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยปลูกอะไรก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เลย ต้องศึกษานะคะ ศึกษาแล้วเขาก็บอกว่าปลูกถั่วพุ่มนะคะ ถั่วพุ่มหรือว่าพืชตระกูลถั่วมันจะทำให้ดินดีนะคะ ก็ปีนี้เราก็เลยปลูกถั่วนะคะ เดี๋ยวปรับสภาพดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดินเราก็ดีไปเรื่อยๆค่ะ นี่จะให้ทุกคนมาดูแปลงนี้นะคะ แปลงนี้ปีที่แล้วเราปลูก ผักชีนะคะ ผักชีลาวนะคะ แล้วทีนี้เราปล่อยให้ดอกมันอะ แก่แล้วก็ร่วงเองนะคะ เพื่อที่ว่าปีนี้เราจะได้ไม่ต้องปลูก ปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติ เนี่ยค่ะ พอเมล็ดดอกมันร่วงมันก็ขึ้นมาเต็มเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหม ผักชีลาวขึ้นมาเต็มเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ มีแต่ผักชีลาวกับ เซเลอรี่นะคะ หรือว่าขึ้นช่ายบ้านเรา แล้วก็ ต้นกระเทียม กระเทียมน้อยของฝรั่งอะค่ะ gräslök นะ ภาษาสวีเดน gräslök มันก็ขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ย ตรงนี้เราก็เลยว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะคะ แค่เอาปุ๋ยขี้วัวนะคะ มาโรยนะคะโรยหนาเนาะพอเราพรวนดินไว้ข้างหนึ่งแล้ว เราจะไม่ทำอะไรมัน เพราะว่า ผักชีลาวกับผักชีจีนนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายเขาขึ้นมาก็เลยไม่อยากทำอะไรเขานะคะ เดี๋ยวค่อยเอาพริกหรือว่าเอามะเขือมาปลูกแซมที่ที่มันว่างๆเอานะคะ ตรงนี้ก็ เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ทุกคนเห็นไหม ขึ้นมาเต็มเลยค่ะผักชีลาว เดี๋ยวเขาก็โตนะ เดือนหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวโตมาแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเอาพริกมะเขือมาแซม นั่นก็เป็นถั่วพุ่ม นะคะ ตรงนู้นเราลงพริกเมื่อวานเนาะแต่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอค่ะทุกคน หลังจากที่วิดีโอวันแรกเนาะเราก็พริกมันรอดนะคะพริกไม่ตายไม่เฉานะคะ ที่เราลงไปวันแรกอะค่ะเขาไม่ตายไม่เฉาเนาะเขา สวยสดชื่นนะคะ อันนี้เราก็ลงแบบไม่ได้คลุมผ้านะคะ ทุกคนอันนี้พริกขี้หนูสวน ลงดินเลยนะคะ นี่ไม่ได้คลุมผ้านะคะ อากาศก็อย่างที่บอกทุกคนไปนะ 5-6 องศานะคะ ไม่มีปัญหาเขาก็อยู่ได้สดชื่นเห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ เต็มแปลงเลยนะ แล้ว มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นุช ลง ผัก หว่านกล้านะคะ หว่านกล้าพักไว้ เดี๋ยวให้เขาโตมานุชจะแยก อันนี้ก็เป็น แรดิสนะคะ อันนี้จะเป็นแรดิสเนี่ยขึ้นมาเต็มเลย ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นผักกาดหินนะคะผักกาดหินบ้านเรา ผักกาดเขียวหินอะ ตรงนี้นุชหว่านผักชีจีนไว้นะคะ เขาก็ กำลังงอกเห็นอยู่นิดๆนะคะ ทุกคนเห็นไม่ค่อยชัด แล้วตรงนู้นก็เป็นถั่วลันเตา ตรงนู้นก็เป็น หอมนะคะ ต้นหอม แล้วเมื่อวานนุชก็ได้เอา ผักปลังแดงมาลงดูนะคะ มาทดสอบดู เขาอยู่ได้นะคะ โอเคนะ เนี่ยค่ะ ผักปลังแดง เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะทุกคน ดาวเรืองก็ลงแล้วนะคะ ดอกดาวเรืองค่ะนี่ เอามาลงแบ่งๆกันเนาะ เพื่อที่ว่าถ้ามันโตมันจะได้งามนะตรงเนี้ย ตรงเนินเนี่ยนะคะ ทุกคนดูไว้ก่อนเด้อ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวพอเขาโต ผักโตแล้วทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เนี่ยค่ะ มันก็ลงหอมนะ หอมแขกค่ะ เนี่ย เต็มเลยนะคะ หอมแขก ตรงนี้ก็มาลงแคลไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็โตค่ะ อีกสักเดือนหนึ่ง 2 เดือน เนี่ยค่ะ ผักกาดหิน ขึ้นมาเต็มเลยค่ะผักกาดหินนะคะเนี่ย ถั่วลันเตาก็เริ่มขึ้นเห็นเขียวๆแล้ว ค่อยรอชมนะคะ เดี๋ยวผักโตมาเนี่ยก็ อีกสักเดือนหนึ่งก็จะมีความเปลี่ยนแปลงกว่านี้ค่ะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูพริกที่เราปลูกแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้วันนั้นนะคะ จะให้ทุกคนดูนะคะว่าผ่านมา2วันแล้วนะคะ สภาพพริกเป็นยังไงนะคะนี่นะคะ มาดูเลยค่ะเขาไม่มีปัญหาเลยนะคะ ไม่ชอกไม่นอกไม่อะไรเลยนะคะ อากาศ5องศา6องศาอยู่ได้ค่ะพริกนะคะเขาค่อนข้างแข็งแรงนะพริกอะแต่นุชยังไม่เอามะเขือออกมานะคะ เพราะว่ามะเขือนี่ค่อนข้างจะ เขาจะนอกง่ายกว่าพริกนิดนึงเดี๋ยวรออากาศให้มันอุ่นกว่านี้สักนิดนึงเดี๋ยวนุชค่อยเอามะเขือออกมานะคะมาเปิดให้ทุกคนดูนะคะว่า พริกของเราเป็นยังไง เนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหมเขาก็สดชื่นนะคะขนาดอันที่ไม่มีผ้าคลุมยังอยู่ได้เลย แล้วอันที่มีผ้าคลุมมันก็ต้องรอดค่ะนี่ นะคะ สวยค่ะสดชื่นนะไม่มีปัญหาค่ะ คลุมผ้าไว้เหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกอีกแล้วนะคะก็เลยลงถั่วไว้ค่ะเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำเนาะ ตรงเนี้ยนะคะทุกคนตรงเนี้ย เป็นดินทรายทั้งหมดเลยนะคะ นุชไม่ปลูกอะไรนุชจะเอาถั่วนะคะมาลงหรือไม่ก็ฟักทองนะคะพืชใบเลื้อยนะคะ ถ้าใครมีดินทรายนะคะปลูกอะไรไม่ขึ้นให้เอาถั่วมาปรับปรุงสภาพดินนะคะ พืชตระกูลถั่วแล้วก็พวกฟักทองพวกพืชใบเลื่อยที่มันเลื่อยครอบดินมันจะทำให้ดินชุ่มชื่นทำให้ดิน ดีขึ้นนะคะลองทำกันดูนะ เนี่ยค่ะนุชก็ ตรงเนี้ยนุชไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะอันเนี้ยนุชลงกะเพรากับแมงลักนะคะ ลงไปพร้อมกันกับที่ลงพริกวันนั้นแหละค่ะทุกคนเนี่ยลงพร้อมกันกับที่ลงพริกวันนั้นนะคะแต่ว่านุชไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะเดี๋ยวนุชจะมาเปิดให้ดูนะคะว่าสภาพเขาเป็นยังไง นี่ค่ะ แมงลักของเราก็ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวนุชจะให้ดูนะคะ แมงลักที่นุชลงแมงลักกับกะเพราที่นุชลงตรงนู่นโดยที่ไม่ได้คลุมผ้านะคะ นี่เมื่อวานนุชก็เอากระตะไคร่มาลงนะคะ เอาตะไคร่มาลงเนาะตรงนี้นะคะแล้วก็ เอาแมงลักนะคะมาลง เมื่อคืน 5-6 องศานะคะไม่ได้คลุมผ้าเขาก็สดชื่นดีไม่มีปัญหานะคะทุกคนเนี่ยค่ะเต็มเลยนะคะนี่มี สะระแหน่ไทยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเอามาลงเต็มเลยแต่ว่าอีทากนะคะมันมากินกะเพรานุชเหลือแต่โตเลยเห็นไหมทุกคนเนี่ยนุชอุตส่าห์เพาะมาอย่างงาม ดูค่ะ มันไม่กินนะคะ มันไม่กินแมงลักนะคะ แมงลักอะไม่โดนกินเลย เพราะกลิ่นมันแรงอะทากมันไม่ชอบ มันกินกะเพราค่ะ ดูอะค่ะ ทุกคนเนี่ย เอากะเพรามาลง7กอนะคะ กินไป4กอ เนี่ยค่ะกะเพรากำลังใบใหญ่ๆแบบเนี้ยทุกคน เสียดายมากเลยเนี่ย เอาลงเป็นกอๆแบบเนี้ยค่ะกะเพราเนี่ย ตื่นมาทากกินมดเนี่ยค่ะ เห็นไหม รอยทากกิน เหลือแต่ตอ เนี่ยค่ะ เหลือแต่ตอเลย ก็เลยได้เก็บถากนะคะ ไปทิ้ง เป็นคุถังเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ทยอยนุชก็ทยอยลงผักแล้วเด้อนี่ แมงลักกะเพรา แมงลักกะเพราตรงนั้น แล้วก็พริกนะคะ ถั่วพุ่มนะคะ ก็ทยอยลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะมา ประกอบเต็นท์นะคะ จะมาซ่อมเต็นท์นะ เจอรี่เขาไปซื้อไม้ซื้ออะไรมาให้ เดี๋ยวเขาจะมาช่วยการทำเต็นท์นะคะ เนี่ย บ้านพักอ่ะ มันพัง ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ถึงจะได้ทำนะทุกคน ที่ทุกคนเห็นนุชปลูกพริกตรงนั้นใช่ไหมแล้วนุชแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งตรงนี้คือว่า อันนี้นุชหว่านคะน้าไว้ อันนี้หว่านคะน้ากับกวางตุ้งไว้นะคะ นี่เขาก็กำลังงอกมาเห็นไหมคะ หญ้าที่เองตัดในสนามหญ้านั่นแหละค่ะ เอามาคลุมนะคะ เขากำลังงอก เพราะว่าถ้าเขางอกมาเยอะๆนุชจะเอา แยกค่ะ จะแยกไว้ปลูก นี่ค่ะ ขึ้นมาเต็มเลย คะน้ากวางตุ้ง ให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาแยกเขาแล้วก็ไปลงแปลงอีกทีหนึ่งเนาะ หอมกำลังแตกกองามงาม วิธีปลูกลงไว้ในวิดีโอ ที่ผ่านมาแล้วนะคะทุกคน ไปดูวิธีปลูกหอมได้เด้อ นุชลงหายไว้แล้วนี่ ดูหอมค่ะ แตกกองามงามสวยสวยค่ะทุกคนดูสิ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะได้เห็นสีเขียวสดชื่นแล้วนะคะ ตรงนู่น ตรงนี้ลงไอ้นี่ไว้ ลงลันเต๋านะคะ ถั่วลันเต๋ากำลังขึ้นมาเต็มเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม ถั่วลันเตาค่ะ เดี๋ยวจะได้เก็บถั่วลันเตาไปพัดใส่หมู กำลังงอกค่ะ แล้วยังไงวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ถ้าใครดูวิดีโอแล้วก็ชอบวิดีโออย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ มาคุยกันด้วยนะคะ นุชชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกคนทุกคนมากๆนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรามีกำลังใจทำวิดีโอต่อไป เพราะบางทีทำวิดีโอแล้วไม่ค่อยมีคนเมนต์นุชก็คิดว่า ไม่ค่อยมีคนดูวิดีโอเราหรือเปล่านะ มันไม่ค่อยมีเมนต์มันก็เหมือนไม่ค่อยได้สื่อสารกันนะคะ ทุกคนเหมือนแบบทำวิดีโอให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเพราะนุชก็ทำวิดีโอเพื่อความสนุกสนานแต่ว่าก็อยาก จะได้คุยกับคนดูด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้าจ้าเดี๋ยวจะพาทุกคนมาปลูกมะเขือให้อากาศมันดีกว่านี้ก่อนนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ bye bye love love เด้อสวัสดีค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take